สวัสดีค่ะ วันนี้วันพระ ดวงมณีกับคุณแม่ไปถวายผ้าป่ารอบที่หนึ่งมาแล้วนะจ๊ะคะ ตัดไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรอบแรกก่อน แล้วก็จะสะสมไปอีกเรื่อยๆ ขออนุโมทนาสาธุกับท่านทั้งหลายที่ได้สละจตุปัจจัยร่วมสร้างกุฏิ เพชรดวงมณีธรรมในครั้งนี้ด้วยนะเจ้าค่ะ ขอให้ทุกท่านสมหวังร่ำรวยสวยงามมีโชคมีลาภกันทุกคนค่
และขออุทิศบุญนี้
และขออุทิศบุญนี้
ะ
ให้กับเทพอารักษ์ที่รักษาข้าพเจ้า
ให้กับเทพอารักษ์ที่รักษาข้าพเจ้า
ข้าทาสบริวารของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าทาสบริวารของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เบื้องบนเบื้องล่าง
เบื้องบนเบื้องล่าง
สถานกลางโดยรอบ
สถานกลางโดยรอบ
จงรับรู้รับทราบ
จงรับรู้รับทราบ
รับบุญกับข้าพเจ้า
รับบุญกับข้าพเจ้า
เมื่อได้บุญแล้ว
เมื่อได้บุญแล้ว
จงปรารถนาเอา
จงปรารถนาเอา
ผ้าผ่อนท่อนสบาย
ผ้าผ่อนท่อนสบาย
ที่อยู่ที่อาศัย
ที่อยู่ที่อาศัย
เครื่องประดับทับทรง
เครื่องประดับทับทรง
อันไหนจงใจอยากได้
อันไหนจงใจอยากได้
ขอให้เกิดขอให้มี
ขอให้เกิดขอให้ม
โดยีฉับพลันด้วยเถิ
โดยฉับพลันด้วยเถิดสาธุ
ด
สาธุ สาธุ
เอามาถวายเจ้าตามา มาถวายเจ้าตามาโอ้ยทำไมเก่งจังวะ เอาอะไรสดๆไปเลยเราน่ะสดๆไปเลย เราต้องการสดนะ ยิ้มหวานๆดิ เอาสาธุ วันนี้วันนี้ดวงมณีดวงมณี เด็กหญิงดวงมณีโพทองอ่าอ่าถวายต้นกุฏิมาแล้วหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ทานร้อยให้ได้ล้านทานร้อยให้ได้ล้าน ขอให้ออกร้อยเท่าพันทวี ขอบารมีที่กระทำบำเพ็ญในครั้งนี้เปิดจิตเปิดใจเปิดทรัพย์ในดินเปิดสินในน้ำขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาร่ำรวยและสวยงามดังใจหมายทุกทุกประการด้วยเถิด